นึงค่ะ เชิญมือถือ
กลับมาเยอะนะบอส
คะอ่ะโอเคนะคะ วันนี้นะคะแผนกวิทยาลัยเทคนิคสระบุรีนะคะสาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลังของเราอ่ะได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันทักษะวิชาชีพแล้วก็ทักษะวิชาชีพที่เราจะพามาชมตอนนี้จะเป็นทักษะการแข่งขันวิชาชีพการติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะคะ เรามีวิทยาลัยที่เข้ามาร่วมในการแข่งขันทั้งหมดด้วยกันสี่วิทยาลัยนะคะ ประกอบไปด้วยหนึ่งวิทยาลัยเทคนิคสระบุรีซึ่งเราเป็นเจ้าภาพวิทยาลัยเทคนิคท่าหลวงซีเมนต์ไทยอนุสรณ์นะคะ แล้วก็วิทยาลัยเทคนิค การอาชีพของแคร์แล้วก็วิทยาลัยสุดท้ายคือวิทยาลัยการอาชีพขอโทษวิทยาลัยสารพัดช่างสระบุรีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนอะไร เดี๋ยวเราขออนุญาตส่ง ส่งต่อไปให้อาจารย์ อาจารย์ไมตรีนิดนึงนะคะ อาจารย์คะขออนุญาตนะคะ สอบถามนิดนึงค่ะ ตอนนี้เป็นการติดตั้งเครื่องปรับอากาศใช่ไหมคะแข่งขันทักษะไม่ทราบว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงของขั้นตอนอะไรช่วยบอกทางเด็กๆนิดนึงค่ะ
ตอนนี้เป็นการแข่งทักษะงานท่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เชื่อมแล้วก็ดัดท่อตามแบบสำเร็จแล้ว เหลือขั้นตอนการรอตรวจรั่ว นะครับ ซึ่งกรรมการก็จะ นำไปตรวจแล้วก็วัดขนาดนะครับ ว่าดัดตรงตามแบบไหมนะครับ ซึ่งนักศึกษาส่วนใหญ่ก็ ทำได้ดีนะครับทำได้ดีมีทักษะนะครับสมที่จะเป็นตัวแทนของอสจไปแข่งในระดับภาคต่อไป
ค่ะไม่ทราบว่าขั้นตอนตรงนี้เนี่ยเด็ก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 อาจารย์อาจารย์ทำเสร็จแล้วก็คือขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการติดตั้งอะไรนะ
ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ
โอเคถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวยังไงนะคะถ้าตอนนี้มันเราเราเราหมดเวลาตอนกี่โมงคะในในทักษะทางด้าน
อ่าให้เวลาสามสิบนาที
อ้าวแสดงว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกกี่นาทีคะอาจารย์
น่าจะเหลือประมาณ สิบนาที
อีกสิบนาทีถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวยังไงอีกสิบนาทีนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าทักษะในการที่พี่ๆน้องๆของพวกเรานั้นจะทำการแข่งขันกันอีกนั้นจะเป็นด้วยทักษะอะไรอาจารย์มีดีแจ้งแล้วเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปอาจารย์มีดีช่วยเป็น guideline ให้เด็กๆด้วยนะคะขอบคุณก่อนเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกทีนึงนะคะค่ะไปเยี่ยมชมนิดนึงก่อนนะคะว่าทำอะไรบ้าง ชุดนี่บรรยากาศ อันนี้นะคะบรรยากาศในเรื่องของการที่เราจะทำการนี่นี่น้องๆพี่ๆเขาเตรียมซูมๆด้วยนะคะ ปึ๊บปึ๊บนะแสดงว่าตอนนี้นะคะเขาทำการติดตั้งเสร็จแล้วอ่ะขออนุญาตนิดนึงพอดีว่า เด็กๆของพวกเราเก่งมากค่ะทำเสร็จก่อนเวลานะคะและนี่ก็คือชิ้นผลงานของเด็กๆที่ทำการถ่ายทำแล้วนะคะอาจารย์คะอันนี้ ทั้งสี่วิทยาลัยนะคะอันนี้คืออาจารย์ที่เป็นตัวแทนที่เป็นอาจารย์ควบผู้ควบคุมของวิทยาลัยต่างๆที่คุณครูได้แจ้งไปแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ช่วงเวลาว่างจะแนะนำให้รู้จักอาจารย์ทุกท่านนะคะขอบคุณมากนะคะ ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะโอเคค่ะ เรียบร้อย